เป็นที่ยอมรับในวงการมือถือแต่หลายคนอาจจะยังไม่ทราบนะครับ การใช้งานมือถือในช่วงเปอร์เซ็นต์แบบนี้เนี่ยจะช่วยถนอมแบตเตอรี่ยืดอายุการใช้งาน และด้วยแอปพลิเคชันนี้นะครับ มันจะช่วยให้เราชาร์จแบตเตอรี่มือถือไม่เกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ ตามที่เรากำหนดเลย แล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่เราใช้แบตเตอรี่ลดต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันจะรีบแจ้งเตือนเราทันทีให้เราทำการชาร์จแบตเตอรี่นั่นเองนะครับ พอเราใช้งานแบบนี้แล้วเนี่ยแบตเตอรี่ของเราเนี่ยจะยืดอายุการใช้งานได้มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ วิธีการใช้งานจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ก่อนที่จะไปดูวิธีการใช้งานนะครับ เพื่อนๆสามารถเข้าไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนี้ได้ใน Google Play Store นะครับ หรือว่าจะคลิกลิงก์ดาวน์โหลดใต้คลิปนี้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวนายตึงหนือจะแปะลิงก์ไว้ให้ครับ และหลังจากติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ หน้าตาแอปพลิเคชันจะเป็นแบบนี้เลยครับ เรามาเริ่มเข้าใช้งานกันเลยครับ เข้าใช้งานครั้งแรกเราก็จะอยู่หน้ายินดีต้อนรับเลยนะครับ จากนั้นให้เรากดที่ปุ่มลูกศรที่อยู่ด้านล่างนะครับ ทางตัวแอปเนี่ยจะแนะนำคุณสมบัติของแอปนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง เราก็กดที่ปุ่มสีเขียวไปได้เรื่อยๆเลยครับ จากนั้นพอเรากดมาถึงหน้านี้นะครับ จะเป็นหน้า Calibrate แบตเตอรี่ของเรานะครับ ให้เรากดที่ปุ่มสีเขียวด้านล่างได้เลย แล้วรอให้ตัวแอปพลิเคชันเนี่ยทำการเช็คคำนวณแบตเตอรี่ของเราสักครู่นะครับ หลังจากรอมาสักพักนะครับ มันจะขึ้นเครื่องหมายถูกแบบนี้นะครับ ให้เรามากดที่ปุ่มสีเขียวด้านล่างตรงนี้ได้เลย และเพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เราอยู่ในหน้าหลักของตัวแอปพลิเคชันแล้วนะครับ ในเมนูแรกเนี่ยเราจะเห็นสถานะทั้งหมดเลยครับ ว่าตอนนี้เนี่ยแบตเตอรี่ของเราคุณภาพดีหรือเปล่านะครับ ถ้าขึ้นสถานะว่ากู๊ดแบบนี้เนี่ยแปลว่าความจุของแบตเตอรี่ของเรายังดีอยู่นั่นเองนะครับ ยังไม่ต้องเปลี่ยนนั่นเอง แต่อย่างที่บอกไปแล้วครับว่าแอปนี้เนี่ยมีจุดเด่นเรื่องเตือนในการชาร์จนะครับ ไม่ให้แบตต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือไม่ให้ชาร์จเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่าตั้งตามที่เรากำหนดได้เลยนะครับ โดยให้เราสังเกตที่ปุ่มเมนูด้านล่างครับ แล้วให้เรากดเข้าไปที่ปุ่มเมนูที่สี่นะครับ ที่เป็นสัญลักษณ์กระดาษ เอ สี่ ตรงนี้นะครับ กดเข้าไปได้เลย พอกดเข้ามาแล้วนะครับ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นเมนูฟังก์ชันนั่นเองนะครับ ที่จะคอยช่วยเตือนเรานะครับ ว่าแบตต่ำเท่านี้แล้วถึงเวลาชาร์จแล้วนะครับ หรือว่าแบตชาร์จถึงจุดนี้แล้วควรหยุดชาร์จได้แล้วนั่นเองนะครับ ตรงนี้เนี่ยเราก็สามารถมาเปิดฟังก์ชันนี้เพื่อกำหนดค่าดังกล่าวได้เลย เริ่มจากอันแรกเลยนะครับ เราติ๊กเปิดได้เลย ในกรณีที่เราใช้งานครั้งแรกนะครับ พอกดเปิดแล้วเนี่ยทางระบบจะขออนุญาตเข้าถึงการแจ้งเตือนนะครับ เราก็อนุญาตได้เลย พอเราเปิดแล้วเนี่ยจะเห็นว่าทางตัวแอปเนี่ยจะกำหนดค่าให้เราแบบอัตโนมัติเลยนะครับ ชาร์จได้สูงสุด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนั่นเองนะครับ ต่อให้เราเสียบชาร์จทิ้งไว้นะครับ แบตเตอรี่ของเราเนี่ยมันจะชาร์จไม่เกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพื่อจะเป็นการถนอมแบตเตอรี่นั่นเอง และค่าตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆสามารถเลื่อนปรับได้นะครับแต่อย่างที่บอกกันไปแล้วนะครับ ที่ดีที่สุดเนี่ยให้อยู่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง ต่อมาในส่วนด้านล่างนะครับ ก็คือกำหนดค่าแบตเตอรี่ต่ำสุดนะครับ เปิดได้เลย พอกดเปิดแล้วนะครับ เราจะเห็นการกำหนดค่าแบตเตอรี่ต่ำสุดจะอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่แบตเตอรี่ของเราเนี่ยลดต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทางตัวมือถือจะแจ้งเตือนให้เราชาร์จแบตเตอรี่ทันทีเลยนั่นเองนะครับ พอเราเปิดทั้งสองหัวข้อนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สามารถย้อนกลับออกไปใช้งานมือถือได้ตามปกติเลยครับ ต่อไปนี้เนี่ยค่าแบตเตอรี่ตอนลดต่ำสุดเนี่ยก็จะอยู่ในช่วง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มันจะเตือนเราทันที ค่าชาร์จสูงสุดก็จะอยู่ในช่วง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สำหรับใครที่อยากให้แบตเตอรี่มือถือของเราเนี่ยใช้งานได้นานๆนะครับ ไม่เสื่อมเร็ว แบตไม่บวมเร็วนะครับ บอกเลยนะครับว่าตั้งค่าฟังก์ชันแบบนี้เนี่ยช่วยได้มากจริงๆนะครับ นายตึงหนืดหวังว่าวิธีนี้เนี่ยจะมีประโยชน์กับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ สุดท้ายนี้ก่อนจากกันไปฝากกดถูกใจกดแชร์คลิปนี้กันด้วยนะครับ และเพื่อไม่ให้พลาดคลิปวิดีโอดีๆแบบนี้ ฝากกดติดตามทุกช่องทางที่ได้รับชมนายตึงหนืดด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้ลากันไปก่อน บ๊ายบายครับ